เพราะว่าไม่มีการ movement เราก็จะเคลียร์ของระบบกระดูกสันหลังก่อนให้ผ่อนคลายนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆไล่ตามร่องต่างๆ ตามร่องเนี่ยค่ะจะมีเส้นเอ็นขาทุกร่องเลยนะคะ ตัวนี้เราจะไปเพิ่มหรือว่าเปิดออกซิเจนให้ตามบริเวณของเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยพอเราเคลียร์อะไรเรียบเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอามาพักไว้ตรงไหนคะ ตามข้อ เดี๋ยวเราจะผลักออกตามข้อนะคะ พวกเนี้ยเราสามารถวางได้หมดเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยเราวางนี้ก็ได้ไหมคะเนี่ย วางค่อยๆนะคะ เบาๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เราแค่วางเฉยๆ เคลียร์เบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้เขารู้สึกเจ็บนะคะ เพราะว่าตรีศูลมีน้ำหนักอยู่แล้ว แค่วางเฉยๆเขาก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วนะคะ วางเรื่อยๆนะคะไล่ออกไปให้หมดเลยนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ บริเวณของหน้าเท้าและฝ่าเท้าเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นไงคะ จะกระเดียมนะคะ เราก็